Let's go วันแรกการเดินทางไปสุรินทร์ เราจะไปเที่ยวเมืองสุรินทร์ไปดูช้างใช่ไหม โยโยโยนี่ไงมีคนขับไปด้วยสบาย ไปลุยไปเจอกันสุรินทร์เฮ้ย ที่นี่สุรินทร์
เก็บไซส์สิบสี่แล้วก็มา เอช ทู
จี ทีอาร์
แล้ว
มันเทียบไม่ได้ จี ที อาร์ มันเป็น ผมต้องการดูยอดหญ้าเว้ยเวลาเที่ยวคือการพักผ่อน ไม่ใช่แม่ง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่มัวแต่โหตั้งสติกดขี้แตกขี้แตน
ให้ให้เพิ่นยางลงไปเลยเพิ่นยางลงไปย่องอยู่เป็นแถวนะให้เพิ่นยางลงไปจัง
ยิ้มเลยครับ Hello ถึงแล้วสนามช้างบุรีรัมย์นี่ เรามาโผล่ที่บุรีรัมย์เฉย แม่ Hello ทักทายหน่อยเร็ว
ฮัลโหล
เราอยู่ที่ ลัมสเตเดียมเย่
บุรีรัมย์
เดี๋ยวไปดูกันไป คือวันนี้ไม่มีแข่ง ก็เลยอดดู
เออวันนี้เขาปกติเขาจะหยุดวันอาทิตย์
ตั๋วทางเข้านี่จะเราซื้อตั๋วแล้วเราเข้าไปข้างใน
แต่ว่าไม่รู้อาทิตย์นี้เขาหยุดหรือเปล่าต้องลองโทร
<laughs>
เนี่ยไม่มี อี แปดห้า ไม่มี อี แปดห้าในจอเลยนะ แบบเนี้ยแบบเนี้ย
เอาแบบไหน อันนี้เราก็เริ่มแบบถ่ายรูปก่อน
เนี่ย
ถ่ายยังไงก็ไม่ถูกใจ
เอาให้ได้แบบเนี้ย
เอาให้ขายาวอย่างเงี้ยนะ
เออขายาวสูงร้อยเจ็ด
ไหนดูที่แบบไหนไหนดูแบบไหน
แบบเนี้ย
แบบนี้นะ
ขายาวสูงร้อยเจ็ดสิบห้าตัวตนสูงร้อยห้าสิบ
ไม้ต่อไปพาไปกิน ลูกชิ้นลูกชิ้นอะไรนะ
ตามรอยลิซ่า
จำลาลิซ่าเป็นลูกลูกชิ้นอะไรนะ
อะไรนะลูกชิ้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ลูกชิ้นยืนกิน
เออ
ใช่ป่ะได้จะพาเพื่อนๆไปดูว่าลูกชิ้นยืนกินเป็นไงไปวาฬแดงพาลุย
ตามรอยลิซ่า เขาเปิดหรือเปล่า
มาลุยเฮ้
เออ เร็วมากเร็วมาก
ครับอะไรนะ
วาฬแดงพาลุย
ฮะ
วาฬแดงพาลุย
วาฬแดงพาลุยเย้
ถึงแล้วลูกชิ้นยืนกิน
ไม่ของง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
อืมดูบรรยากาศคนเยอะ เยอะแล้ว ลูกชิ้นยืนกิน ถึงแล้ว ไม่หิวเหรอ
เผื่อหิวเราต้องซื้อไปสองชุด สิบสองไม้
ไม้เท่าไหร่
หกไม้ยี่สิบอ่ะ
กินยืนกิน ยังไง อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเหรอ
ก็คือไส้กรอกอ่ะ
มันยังไม่ได้จิ้มนะถ้าจิ้มมันอร่อยกว่านี้นะ
ยังไม่ได้แกะอ่ะ มันก็คือไส้กรอกอ่ะ
ไปเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปนั่งกิน
ยืนกินไม่ไหวครับขอนั่งหน่อยแล้วกันครับแต่ใช้ได้เลยรสชาติ
ทำไมครับ เพราะยืนยืนรอนานแล้วใช่ไหมมานั่งกิน
สูตรดั้งเดิมต้องมีปลาร้านะครับ
ใช่เหรอ
ไม่มีปลาร้าเหรอวะ
เฮ้ยไม่มี
มีป่ะ
ไม่มีเหรอวะ
ไม่มี
ไปกินที่ไหนมาเนี่ย
อืม
ทำหน้าแบบ อันนี้คืออันนี้คือของจริง
เผ็ด
ของแท้
อร่อย
เผ็ด
รออะไรกันครับ
โอ้มาแล้วดีใจจังเลยมา
รออะไรกันครับ
รอพี่โก้คนเดียวเนี่ยเขาจะไปกันแล้วน่ะ
แล้วโอ้รออยู่ตั้งนานเนี่ย
รอตั้งนานแล้วผมเพิ่งลงรถไฟมา
โอ้โหนี่มาจากอุบลเลยใช่ไหม
ใช่เพิ่งมาจากกรุงเทพมาลงเนี่ย
โอ้โหไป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 กันไปกัน
I found that photo in the sofa, and it's from way back in oh one. So I guess there's much I never took, where I've been and where I came from.
Grew up on nine thirteen of Blue Rock.
สวัสดีครับ ถึงแล้วเดินดินดูดาว รีสอร์ท อุ้ยทำไมของเยอะจัง
ดูหลังรถของเธอคนเดียวเลยน่ะ
เดี๋ยวไปดูรีวิวเดี๋ยวไปดูห้องกันนะ ไป
สวัสดีจ้า มารีวิวที่พักก่อน
ที่พักที่ไหนครับ
เดินอะไรนะ เดินดินดูดาวรีสอร์ทวังน้ำเขียวค่ะ
อืมวังน้ำเขียว
เชิญค่ะ
ห้องพักห้องนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
คืนละ สองพัน บาทค่ะ
เจ็ดเคครั้งแรกกับการนอนห้องละ
ครั้งแรกกับการที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วนอนแพงที่สุด ปกติไม่เคยเกิน ไม่เคยเกินพันหนึ่งอะ
โอเค เข้าไปดูมีอะไรบ้าง
อ่า ได้อยู่โอ้เตียงคือดีนะ
ชึบ คือห้องแบบใหญ่มากอะ
ปึ๊บ โยกอ่ะ ได้ได้สบายสบาย ดูห้องน้ำ
อืม ห้องแบบอะไรเขาเรียกว่า negative เลย
เดี๋ยวเรานอนในห้องน้ำก็ได้ ห้องน้ำก็นอนได้
ห้องน้ำใหญ่มากอ่ะ แม่มึง
ก็แบ่งเป็นโซนๆไปจ้า
นี่ ห้องน้ำแบบใหญ่
ดีดีดี แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า
อืม
ตู้เสื้อผ้าคือมีสองตู้แบบว่าเหมือนจะมาค้างเป็นเดือนอะอย่างนั้นอะ
อืม
มีตัวเครื่องแป้ง
เตียงเด้งดี
เด้งดีทดสอบอีกที
ไหนลองสิ โอเค แล้วก็มีชั้นต่างๆ โคมไฟหัวเตียงแบบว่าไฮโซสุด
แล้วก็มีตู้เย็น มีกาแฟ
ๆ อืม โอเค
น้ำ
มีแค่นี้จะวิวหน้าบ้านวิวระเบียงที่สวยๆ
ไปดูวิวข้างนอก
แต่มันมืดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราขับรถถ่ายให้ดูแล้วกัน โอเค
บรรยากาศกลางคืนคือดีนะ
ครับ
ดูโรแมนติก
แล้วมีที่หนูชื่อเด็กชายอะไรครับ
ชื่ออะไรบอกดิ
ต้องมรกต
มีด้วยเหรอพี่ แดงนะ
ทหารนี่มันเจอตุ๊กแกมันมันจับเลยนะ
หมดไปหนึ่ง
ใครใครกิน
หมดไปหนึ่ง เดี๋ยวจะมาอีกหนึ่ง
อ่า
ชีวัตคือชีวิต สวัสดีตอนเช้าทุกคน บรรยากาศสุดยอดไงครับ เดี๋ยวเราไปตามล่าอาหารเช้าเบรกฟาสต์ ดูบรรยากาศให้ชม สวัสดีเช้านี้เราจะมาดริบกาแฟให้กิน กาแฟจะเปลี่ยนล้อยังไม่หมด
หิวข้าวเว้ย
หิวข้าวแล้วเหรอ <laughs> ยังกินข้าวเหรอ กินตรงไหนยังไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยได้เวลาแล้วนี่เจ็ดโมงครึ่งแล้วกินข้าวเช้า
เดี๋ยวผมดริบกาแฟกินไป
กินข้างล่างไอ้เหี้ยจะเดินอะไรเดินไม่ได้
โทรไปถามเคาน์เตอร์ก็ พามาชมอีกหนึ่งจุดทะเลหมอก เดือนเมษา ไปเราไปดูกัน
ไงครับทานน้ำค้างยอดหญ้า เสียงจะได้ดีใส่กลิ้ง
ใครใครใคร
ไอสัตว์ใครมายืนเยี่ยวไว้ตรงนี้
เตรียมตัวครับเตรียมตัวเดินทางกลับจากรีสอร์ทเดินดินดูดาว แล้วเดี๋ยวเราไปต่อไปดูสัตว์กันที่ สวนสัตว์เปิด สักที่หนึ่งเดี๋ยวจัดให้ดู สิงโตเผือกไป
โบนันซ่าเป็นสวนสัตว์
วันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์
ค่าเข้า ใช่ <laughs> ทิป
พามาหาพามาตามล่าวาฬแดง
<laughs> คนละร้อยห้าสิบบาทค่าเข้าผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบนะคะ
ครับเด็กเสียไหมครับ
ถ้าสูงไม่เกินร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่สิบไม่เสีย
ไปลุย เราไปตามล่าวาฬแดง
อาหารสัตว์เป็นแครอทจะให้พวกแกะกระต่ายม้า
อืม
ตอนนี้ไม่ทันตะวัน
นี่หมู
ให้พวกนก
ให้นก โอ้มันต้องมีนกพัดตัวอะไรอ่ะ
ตั้งท้องประมาณเจ็ดถึงแปดเดือน
อันนี้อะไรลูก อันนี้อะไรลูก
กวางดาวญี่ปุ่นค่ะ
หมดแล้วนั่น แอปเปิลด้วย
I've been on the road, was stealing at the gas station when the time was cold. In the kitchen, hot still trying to flip it out the stove. Rocking fake J's, praying that nobody know. Watch them take my dog away, it was way too hard to stay composed. Fight to see the light of day, all this blood on my clothes. I was tired every day, green light, it's time to go. I don't wanna live life fast or die.
ตกใจ
เสียว
เปิดลงเปิดกรง
งานจะเข้าหรือเปล่า เออใกล้เลยใกล้ในในลูก จับได้นะไม่ได้นะ
จับ
จับได้ครับ
ถ้าจะจับตรงระวังครับบางทีเขาเล่นแรงครับพี่
เขาชื่ออะไรครับ
ชื่อแคสเปอร์ครับ
ฮะ
แคสเปอร์ครับ
แคสเปอร์
ครับผม
แคสเปอร์
แคสเปอร์
กี่เดือนแล้วตัวเนี้ยครับ
หกเดือนครับ
เอาเดือนถ่ายรูปเดี๋ยวมันตัดภาพนะ
เดี๋ยว
ภารกิจวันนี้ในการตามล่าวาฬแดงโดนหลอก
ตามล่าวาฬแดงที่สวนสัตว์โบนันซ่า
ไม่มีเลยโดนหลอก
มีแต่
ค่าเข้าร้อยห้าสิบบาท
มีแต่นกสีแดง
ดีนะดีนะดีนะ สวยดี
วันนี้มาด้วยอากาศที่แบบว่าดี
ชิลชิลมาก
ไม่ร้อนเลยวันนี้ทั้งวันคือไม่ร้อนเลย
ดีมากไป เดี๋ยวเราปิดคลิปกันด้วยแค่นี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราคราวหน้าจะไปเที่ยวไหนต่อ เดี๋ยวพาไป อยากไปไหนบอก เดี๋ยวจะขอเมียไปให้ไปหรือเปล่า
คอมเมนต์มาอยากให้ไปไหนให้คอมเมนต์มา
โอเคไปปิด
ไปกัน
โอเค
ไม่เป็นไรผมได้ไงวะพี่ว่าเป็นได้ ยังไงไม่ให้ผมอ่ะ
เมื่อกี้มันหนักไงมันล้างอ่ะเมื่อกี้เดี๋ยว